สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่เพจบ้านแพรวนะคะ เพจที่มีแต่บ้านรีโนเวทสวยๆให้คุณลูกค้าได้เลือกมากมายหลากหลายทำเลด้วยกันค่ะ วันนี้นะคะแพรวมีบ้านมาใหม่อีกหนึ่งหลังค่ะ ทำเลยอดฮิตใกล้รถไฟฟ้าสถานีคูคตนั่นเองค่ะ หมู่บ้านนี้นะคะคือหมู่บ้านพฤกษา สิบเจ็ด ค่ะ ทำเลลำลูกกาคลองสามนะคะ จะเข้าจากถนนลำลูกกามาเพียงแค่ สอง กิโลเมตรก็ถึงหมู่บ้านแล้วค่ะ หมู่บ้านพฤกษา สิบเจ็ด นะคะ จะมีทั้งฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตกนะคะ ซึ่งบ้านของเราหลังนี้นะคะ จะอยู่ทางฝั่งตะวันออกค่ะ หมู่บ้านนะคะเป็นหมู่บ้านขนาดเล็กค่ะ หลังนี้นะคะจะตั้งอยู่ในซอย หกทับสอง ค่ะ หันหน้าทางทิศใต้นะคะ หน้าบ้านนะคะ อย่างที่ลูกค้าเห็นก็คือจะไม่มีเสาไฟฟ้านะคะ ให้เกะกะสายตาเลยนะคะ หมู่บ้านนี้นะคะจะมีทั้งบ้านแฝดและทาวน์เฮาส์นะคะ ซึ่งบ้านของเราเนี่ยจะเป็นทาวน์เฮาส์หลังตรงกลางนะคะ เนื้อที่ สิบแปด ตารางวาค่ะ ทั้งบ้านแฝดและทาวน์เฮาส์นะคะ บ้านทุกหลังในโครงการเนี่ยจะมีขนาด สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำนะคะ และสามารถจอดรถในบ้านได้ หนึ่ง คันค่ะ ในส่วนของโรงรถหน้าบ้านนะคะ หรือว่าห้องครัวทางหลังบ้านเนี่ยจะเป็นส่วนที่ต่อเติมเพิ่มขึ้นมานะคะ ซึ่งบ้านของแพรทุกหลังเนี่ยเราก็จะต่อเติมโรงรถและห้องครัวไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมอยู่เลยทีเดียวค่ะ หมู่บ้านนี้นะคะทำเลดีมากๆเลยค่ะ สามารถเชื่อมต่อได้หลากหลายเส้นทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโทเวหรือถนนกาญจนาภิเษกนะคะ หรือว่าถนนรังสิตนครนายกนะคะ สามารถเข้าออกได้สองเส้นทางค่ะ ก็คือทั้งถนนลำลูกกานะคะ และถนนรังสิตนครนายกค่ะ แต่ว่าหมู่บ้านนี้นะคะ ขอเรียนว่าใกล้ถนนลำลูกกามากกว่านะคะ เข้ามาจากถนนลำลูกกาเนี่ยเพียงแค่ สอง กิโลเมตรก็ถึงหมู่บ้านแล้วนะคะ และสำหรับลูกค้านะคะที่ไม่มีรถส่วนตัวนะคะ ทางหน้าหมู่บ้านเนี่ยก็จะมีคิววินมอเตอร์ไซค์นะคะให้บริการค่ะ สามารถใช้บริการได้เช่นเดียวกันนะคะ หมู่บ้านนี้นะคะสามารถเดินทางไปยังทางด่วนกาญจนาภิเษกและสถานีรถไฟฟ้าคูคตนะคะไม่เกิน สิบ นาทีค่ะ โดยรอบเนี่ยจะมีเส้นทางนะคะในการเชื่อมต่อไปยังลำลูกกาคลองสองหรือลำลูกกาคลองสี่นะคะ เรียกได้ว่าสะดวกมากๆเลยทีเดียวค่ะ เอกลักษณ์ของบ้านพฤกษานะคะก็คือจะมีหน้าบ้านกว้างนะคะ ก็คือจะแยกกันระหว่างโรงรถนะคะกับทางเข้าบ้าน หลังนี้นะคะจะมีหน้าบ้านกว้างถึง ห้าจุดเจ็ด เมตรเลยทีเดียวค่ะ สามารถจอดรถในบ้านได้หนึ่งคัน หน้าบ้านก็สามารถจอดได้อีกหนึ่งคันนะคะ โดยรอบหมู่บ้านเนี่ยนอกจากจะมีเส้นทางเชื่อมต่อได้หลากหลายเส้นทางแล้วเนี่ยก็ยังมีทั้งตลาดและโรงพยาบาลนะคะ เรียกได้ว่าตอบโจทย์ของการใช้ชีวิตเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวพอจะพาไปเยี่ยมชมภายในบ้านกันนะคะ ว่าหลังนี้ตกแต่งต่อเติมอะไรกันไปแล้วบ้างนะคะ ตามพาไปชมเลยค่ะ
더는 참을 수 없을 것 같아. 매번 거짓말로 흔들어 난 나를. 모든 게 다 상처로 남아. 이미 어긋나버린 너와 나. 하루하루 쌓여가고 있는 식어버린 내 맘. 이젠 내겐 이 자리는 없어. 돌이킬 수도 없어. 지쳐가나 봐 내가. Bye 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 leave me by. There's no reason why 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 reason why 놓아줄게 널 이제는 leave me by But you still in my my mind in my mind. 흘렸었던 눈물이 이젠 아까워 견딜 수가 없는 걸. 이제 너는 내 안에 없어. 후회와 또 미련도 더는 없어. 사람들은 내게 말을 해 널 잊어버리라고. 넌 절대 좋은 남자가 아니래. 나만 모르고 있던 네 모습 바보 같았던 나. Bye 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 leave me by. There's no reason why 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 reason why 놓아줄게 널 이제는 leave me by. But you still in my my mind in my mind. 영원할 것만 같았던 그때의 너와 내가 다시 시작한다면 바뀌었을까? 그럴 리 없겠지. 넌 또 항상 내게 lie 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 lie. Bye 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 leave me by. There's no reason why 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 reason why 놓아줄게 널 이제는 leave me by. But you still in my my mind in my mind. Bye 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 leave me by. There's no reason why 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 reason why 놓아줄게 널 이제는 leave me by. But you still in my my mind in my mind.
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ได้เยี่ยมชมภายในตัวบ้านกันไปแล้วนะคะ ลูกค้า ย้ำกันอีกทีนะคะ หมู่บ้านนี้ก็คือพฤกษา สิบเจ็ด ลำลูกกาคลองสามนั่นเองค่ะ ตัวบ้านนะคะจะอยู่ในฝั่งตะวันออกนะคะ ซอย หกทับสอง ค่ะ บ้านของเรานะคะจะหันหน้าทางด้านทิศใต้นะคะ เนื้อที่ สิบแปด ตารางวาขนาด สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว และ หนึ่ง ที่จอดรถนะคะ หลังนี้นะคะราคา หนึ่งล้านหกแสนแปดหมื่น บาทค่ะแพรฟรีค่าโอนให้ด้วยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่ต้องการจะสอบถามในเบื้องต้นว่าเราสามารถกู้ซื้อได้ไหมนะคะสามารถทักแชทแพรวเข้ามานะคะเพื่อสอบถามในเบื้องต้นได้เลยและท่านไหนที่ต้องการจะนัดเข้ามาเยี่ยมชมบ้านนะคะสามารถเข้ามาชมได้ทุกวันเลยนะคะโทรหาแพรวตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยและเช่นเดียวกันนะคะสำหรับผู้ขายท่านไหนที่สนใจจะฝากขายบ้านกับเพจบ้านแพรวนะคะแพรวให้บริการในโซนปทุมธานีและกรุงเทพใกล้เคียงค่ะสามารถโทรหาแพรวตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่นี้ได้เช่นเดียวกันนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube ของเพจบ้านแพรวด้วยนะคะสำหรับหลังหน้านะคะแพรวจะพาไปเยี่ยมชมบ้านในโซนไหนทำเลไหนกันไว้รอติดตามชมกันนะคะแล้วพบกันใหม่หลังต่อไปค่ะ
놓아줄게 널 이제는 Leave me by.